นะฮะเอาไปแห่ขันหมากเนี่ยเขาชอบเป็นสีชมพู
ครับ
นะครับ สิงโตนะครับก็จะมีหัวแบบหลายหัวจะเป็นหัวเป็ดนะฮะหัวสิงนะฮะหัวก็เรียกว่าหัวหลากหลากหลายรูปแบบไม่ใช่ว่าจะเป็นหัวสิงโตอย่างเดียวรูปแบบก็จะไม่คล้ายกันนะฮะ
อ๋อ
บางทีมีหัวใหญ่ๆนะครับอย่างรูปชลบุรีนี่มีหัวจักรพรรดิเลย สองหัวเนี่ยคล้ายๆว่าเป็นหัวนอก นะครับจะมีหัวหัวนอกมีหัวนอกกับหัวในหัวนอกก็คือหัวที่นำเข้ามาจากต่างประเทศหัวในก็คือใช้ไม่ว่าจะเป็นพี่เล็กแก้วพญานะครับหรือว่าเป็นคณะหลายๆอย่างเดี๋ยวนี้มีหลายคณะแล้วที่ทำหัวสิงโต
หัวอะไรนะ อ๋อ นี่เขาทำอะไรพี่
สู้กับตะขาบนี่ไง
อ๋อ
นี่ไงเห็นป่ะ อีกคนนึงกัดหัวอีกคนนึงกัดขากัดขานี่เดี๋ยวดูซิว่ากัดได้ไหม เจ้าภาพครับเชิญครับเจ้าภาพเขาจะนำเอาพริกนะฮะเอาความเป็นมงคลกวักเงินกวักทองให้กับทางเจ้าภาพ นะฮะ